ก่อนปลูกกล้วยเขาต้องพูดว่ายังไง
เดี๋ยวทอง12 หวี
เขามีกี่คำที่พูดอ่ะ
อ้าว ช้างเย็ดเจ็ดหวี
แล้วต้องพูดคำไหนต้องเจ็ดหรือ12
อ่า ช้างเย็ดเจ็ดหวี อีเดือดอกทอง12 หวี
อ้าวแล้วเขา ต้องพูดคำไหนแน่หรือว่าต้องพูดสองคำ
อ้าวอ้าวยาว12 หวีก็จับไอ้เนี่ย
จับอะไร
ต้นกล้วยอ่ะ
อ่าแล้ว
จับ
จับแล้วบอกมัน
เออเขาก็บอก จับแล้วก็ใส่ก้นหลุม แล้วก็บอก โบราณ
อ๋อ
อีดอกทอง12 หวี อีช้างเย็ดเจ็ดหวี เออ จริงไม่จริงไม่รู้
อ๋อ
ปู่ย่าตายายพูด